บ้านหลังนี้ถูกวางโปรแกรมว่าอยู่กันประมาณ 13 คนบนที่ดิน 1 ไร่กว่าๆเนี่ยบ้านหลังนี้เป็นบ้านครอบครัวคนจีนพอเป็นบ้านครอบครัวคนจีนเนี่ยเขาก็จะต้องคำนึงถึงการออกแบบตามหลักฮวงจุ้ยเป็นพิเศษถูกวางว่าให้ต้องเปิดประตูในโครงการที่ดินแบบนี้ถูกวางเบื้องต้นมาประมาณนี้ซึ่งบ้านหลังนี้ครับไม่ได้ชอบความเป็นส่วนตัวขนาดนั้นแต่ขอให้มีความเป็น private คนนอกไม่ต้องการเข้ามาแต่อยู่ในบ้านต้องการโปร่งๆเปิดโล่งเพื่อเข้าถึงธรรมชาติภายในบ้านเพราะว่าอย่างไลฟ์สไตล์เขาเป็นคนสูบบุหรี่จัดอยู่กันเยอะเพราะฉะนั้นต้องการโล่งๆนั่งแล้วมองได้สระว่ายน้ำเนี่ยเขาก็เป็นสระว่ายน้ำที่อยู่ในบ้านเลยเป็นระบบเกลือนะครับมีสระเด็กด้วยพื้นที่สังสรรค์ที่แบบแยกวงได้ด้วยมีบาร์ค็อกเทลตรงนี้มีหมดเลยโต๊ะพูลโต๊ะเกมมีพื้นที่ดูหนังด้วยก้อน mass ของอาคารเนี่ยจะออกมาเป็นแบบนี้เนาะรวมกันเป็นพื้นที่เท่าไหร่ซึ่งถ้าเป็นแบบ option แรกเนี่ยราคาเนี่ยที่มันจะเป็นไปได้เนี่ยมันเป็นไปได้ตั้งแต่45 ล้านไปจนถึง72 ล้านเลย
อย่าลืมกด subscribe
นี้นะครับพี่จะพาไปออกแบบบ้านหลังหนึ่งบ้านหลังนี้ครับอยู่บนที่ดินขนาด1ไร่1งาน 23.7 ตารางวา1ไร่1งานเนี่ยครับเป็นพื้นที่ที่กำลังดีไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปเจตนารมณ์ของบ้านหลังนี้มันถูกออกแบบบนที่ดิน4แปลงที่ดินแปลงนี้ครับลูกค้าเนี่ยเขาไปซื้อไว้แล้วก็จะแบ่งให้ลูกๆ4คนก็เลยหารเป็น4แปลงแต่มันมี concept ว่า2แปลงหน้าอยากให้เป็นแปลงใหญ่หน่อย2แปลงหลังก็เล็กลงมาหน่อยบ้านหลังนี้เป็นบ้านครอบครัวคนจีนพอเป็นบ้านครอบครัวคนจีนเนี่ยเขาก็จะต้องคำนึงถึงการออกแบบตามหลักฮวงจุ้ยเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นนะไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ค่อนข้างสนุกอันดับแรกเนี่ยเมื่อเราได้ความต้องการของลูกค้าที่เดินเข้ามาแล้วเนี่ยว่าเราจะออกแบบบ้านสักหลังเราจะเริ่มต้นกันแบบนี้เราไป search ดูก่อนเลยว่าที่ดินมันอยู่ตรงไหนทิศทางของที่ดินเป็นอย่างไรรูปร่างของที่ดินเป็นอย่างไรโฉนดที่ดินเป็นอย่างนี้เราก็ต้องดูทั้งด้านหน้าและด้านหลังเราก็จะเห็นว่าทิศเหนือเนี่ยครับหันไปทางด้านบนด้านหน้าเนี่ยติดถนนเลยเวลาเราขับรถมาเนี่ยเราเข้าบ้านทางทิศเหนือเลยแต่ในเนี้ยเขาจะไม่ได้ระบุทางข้างๆไว้ด้วยแต่เวลาเราออกแบบเนี่ยเราไม่สามารถออกแบบแค่บนโฉนดได้นะหลักการออกแบบที่ดีอะครับมันต้องไปดูบริบทรอบๆด้วยเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าบ้านของเราเนี่ยครับก่อนเลี้ยวเข้าที่ดินเนี่ยเราจะมีคลองสาธารณะอยู่ก่อนอันนี้เป็นที่ดินแปลงของเราที่ดินที่เราไปดูเนี่ยเขาล้อมรั้วเรียบร้อยหมดแล้วถมดินไปแล้วแล้วถนนด้านหน้าที่ดินเนี่ยเราต้องเช็คมันด้วยนะเพราะเรื่องถนนด้านหน้าที่ดินจะมีผลต่อระยะล่นของตัวอาคารเช่นถ้าถนนแคบอาจจะต้องล่นเยอะหน่อยมันเป็นกฎหมายพรบควบคุมอาคารเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเรามาดูเราก็จะให้ทีมรังวัดของเราเนี่ยเข้าสำรวจเลยที่ดินของเราเนี่ยกว้างยาวสูงเท่าไหร่ถมดินไปแล้วเท่าไหร่สมมติมาดูนี่ลองสังเกตดูเห็นปะเขาทำคานกำแพงกันดินไปแล้วมีผนังสำเร็จรูปด้านหน้าเนี่ยล้อเป็นรั้วเมทัลชีทไว้รูปนี้เราจะเห็นว่าเขาทำ stay รัดไว้แล้วตัวนี้เรียกว่า stay ที่เอาไว้รับโครงสร้างคานกับรั้วไม่ให้โครงสร้างคานมันถูกผลักไปเขาถมเรียบร้อยมาแล้วเห็นประเด็นปัญหาแรกไหมทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วถ้าเรามองแค่นี้มีปัญหาอะไรที่อยู่ในโครงการเราบ้างติ๊กตอกติ๊กตอกคิดออกไหมนี่พอเรามาดูใช่ไหมถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นเก่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ความกว้างของถนนก็กว้างดีเป็นถนนสาธารณะประเด็นที่ผมจะคำนึงถึงเป็นพิเศษก็คือต้นเสาไฟที่พาดผ่านด้านหน้าบ้านของเราเราก็ต้องวางแผนเพื่อจะแบ่งที่ดินเปิดช่องเปิดดีๆถ้าในหลักของบ้านหลังนี้เนาะบ้านหลังนี้มีอาจารย์สินแสคอยควบคุมในการออกแบบเขาไม่อยากให้หม้อแปลงไฟฟ้าตรงนี้ถูกพาดทับตัวอาคารของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยครับตรงนี้เราก็ต้องเก็บระยะแล้วก็ไปคุยกับเจ้าของบ้านดีๆว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง อันนี้เราดูที่ดินเรียบร้อยเก็บระยะเรียบร้อยเราก็จะไปดูการวิเคราะห์ต่อไปพอเราได้ที่ดินเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะเอาไปใส่ใน map solar map solar ก็คือเป็นตัวแสงแดดว่าไซส์ที่ดินของเราเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกกับแสงแดดอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยครับบ้านเรามันต้องทนสภาวะร้อนร้อนมากแล้วก็ร้อนที่สุดได้มันก็เลยเป็นเหตุผลที่เราก็ต้องมาทำ sun path กัน solar path หรือ sun path เนี่ยครับเราก็จะต้องมาออกแบบกันนี่พอมาวางปุ๊บเห็นไหมเราก็จะค่อยๆเห็นแล้วว่าทิศทางของแดดเนี่ยเริ่มขึ้นจากทิศตะวันออกเนาะแล้วมันก็จะหมุนลงไปทางทิศตะวันตกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถควบคุมการ flow ของลมได้แต่เราไม่สามารถควบคุมความร้อนได้เราเลยยึดลมเป็นสรณะตั้งต้นของการออกแบบบ้านพอเวลาเรามาดูตรงนี้เนาะเราก็จะเห็นว่าผมเริ่มออกแบบแล้วก็จะมีก้อนของตัวอาคารเนี่ยที่เรายังไม่รู้ว่ามันจะเป็น shape ไหนขึ้นมาแบบง่ายๆก่อนเพื่อจะได้เห็นว่าเงามันถูกอยู่ตรงไหนเป็นหลักของบ้านในแต่ละเดือนเดือนมิถุนาตอน9โมงพระอาทิตย์เนี่ยวิ่งตรงไหนเดือนมีนาเดือนกันยาเดือนธันวาเป็นกราฟก่อนเพื่อจะได้ง่ายในการออกแบบเพื่อจะได้เอามาใช้การวางโซนการใช้งานของบ้านพอเวลาเราได้ที่ดินรู้ที่ดินไปสำรวจที่ดินแล้วปัจจัยที่สำคัญนะหลังจากนี้อาจจะต้องมีสำรวจการรับน้ำหนักของดินด้วยที่เรียกว่า soil test ตรงนี้เราก็จะมีเล่ม soil test ที่รู้ว่าดินแถวนี้สามารถรับน้ำหนักได้มากหรือน้อยแค่ไหนเพื่อได้ไปคำนวณการรับ load ของตัวอาคารอีกหลังจากนี้เรารู้ทุกอย่างของที่ดินเราหมดแล้วเราก็ต้องมาสำรวจปัญหาของเจ้าของบ้านเดิมก่อนเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยที่เคยอยู่บ้านเก่าเนี่ยครับเขามีปัญหาอะไรกับบ้านเดิมบ้างเช่นความร้อนของบ้านเก่าเนี่ยส่งผลต่อการใช้ชีวิตเขาไหมความชื้นบ้านที่ไม่ระบายอากาศการเปลืองค่าไฟน้ำรั่วหรือว่าสิ่งที่เขาไม่ชอบอันนี้ครับในมุมมองของสถาปนิกเนี่ยต้องไปนั่งในใจลูกค้าก่อนเพื่อจะได้รู้ว่าเขา concern เรื่องอะไรบ้างสำหรับบ้านหลังนี้เนาะเขาอยู่กันบ้านหลังปัจจุบัน12 คนเนี่ยเขาอยู่แค่อาคารพาณิชย์2คูหาแต่ปัญหาของเขาคือที่จอดรถเท่าที่ผมสังเกตนะที่จอดรถไม่พอแน่นอนเพราะว่าเขาอยู่กันประมาณสัก3ครอบครัวเขาจอดรถได้แค่2คันเองเพราะฉะนั้นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของเขาคือที่จอดรถ2ก็คือห้องเก็บของอันดับต่อมาก็คือบ้านมันเป็นอาคารทึบๆเนาะมันไม่ระบายอากาศเดี๋ยวเราจะไปเจาะปัญหาลึกๆเข้าไปอีกเรื่อยๆ step by step สิ่งที่เราควรถามลูกค้าก็คือทิศทางการวางห้องที่เขา concern เนี่ยมันมีอะไรบ้างเช่นบ้านหลังนี้ครับเขาต้องวางศาลเจ้าที่ศาลพระภูมิไหมเขาต้องวางตี่จูเอี๊ยะไหมมีตาสัญลักษณ์อะไรพิเศษพิเศษไหมเรื่องนี้นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลซึ่งเราไม่สามารถไปชี้นำใครได้บ้านหลังนี้ครับตาสัญลักษณ์พิเศษอะไรในบ้านหลังนี้ไม่มีแต่จะมีซินแสเป็นคนช่วยออกแบบมีคนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเป็นคนช่วยออกแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราต้อง balance ตรงนี้ให้ได้บ้านหลังนี้ถูกวางโปรแกรมว่าอยู่กันประมาณ13คนบนที่ดิน1ไร่กว่าๆเนี่ยพอมาสรุปแล้วเขามี3 generation อยู่ในนี้เลยมีลูกชายคนเล็กที่เป็นวัยรุ่นมากไลฟ์สไตล์ของลูกชายคนเล็กที่เป็นเจ้าของบ้านก็คือเป็นคนทันสมัยชอบเทคโนโลยีแล้วก็เดินทางบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะนอนค่อนข้างดึกแล้วก็ตื่นไม่ได้เช้ามากเขาก็จะใช้บ้านกลางคืนเยอะกว่ากลางวันแต่คนที่2ครับป้าเป็นคนที่ ใช้บ้านกลางวันเยอะ มีเพื่อนมาหาเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเขาจะใช้บ้านอยู่ตลอดเวลา เรามาดูต่อว่าบ้านหลังนี้ครับ character ของคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้มีอะไรบ้าง เมื่อเขาเป็นบ้านคนจีนเนาะเขาก็จะสูบบุหรี่จัดมาก เขาสูบบุหรี่จัดเนี่ยแสดงว่าการออกแบบมันต้องโปร่ง มันต้อง flow แล้วมันก็ต้องดึงควันบุหรี่เนี่ยออกไปให้ได้เยอะที่สุด แต่บ้านหลังนี้ครับไม่ได้เป็นคนดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็ป๊ากับม้าเนี่ยก็ยังไม่ได้สูงอายุมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ออกแบบเพื่อผู้สูงอายุแบบ 100%แต่ก็จะออกแบบเพื่ออนาคตวันหนึ่งถ้าเขาแก่ขึ้นมา เขาจะสามารถใช้บ้านหลังนี้โดยที่ไม่ลำบากมาก พอเราได้ข้อจำกัดของส่วนรวมเราก็จะมาดูลักษณะของบ้านเจ้าของบ้านหลังนี้ครับชอบแบบไหน เช่นเขาชอบต้นไม้ชอบธรรมชาติชอบทำสวนไหมต้องถามไม่ขาดนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยชอบต้นไม้แต่ไม่ได้ชอบทำซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นวิธีการวางแผนก็อย่าให้มันมีเยอะจนเป็นสวนป่าจนเป็นอะไรแบบนั้นไปเลยเพราะมันก็จะดูแลยากเสร็จปุ๊บเราก็มาดูว่าที่เขาชอบเนี่ยครับเขาชอบบ้านเป็นส่วนตัวหรือว่าบ้านปิดทึบซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยครับแต่ละคนจะคิดไม่เหมือนกันนะผมเจอลูกค้ามาหลายแบบบางคนชอบให้แบบอยู่ที่บ้านแล้วก็มองเห็นแบบไกลๆเลยว่ามีใครเดินเข้ามามีใครขับรถเข้ามาแต่บางคนไม่ชอบเลยชอบแบบปิดทึบแล้วเปิดรีโมทแล้วเข้าบ้านไปเลยอันนี้ต้องสำรวจให้เห็นว่าแต่ละคนเนี่ยครับชอบแบบไหนกันมากกว่ากันซึ่งบ้านหลังเนี้ยครับไม่ได้ชอบความเป็นส่วนตัวขนาดนั้นแต่ขอให้มีความเป็น private คนนอกไม่ต้องการเข้ามาแต่อยู่ในบ้านต้องการโปร่งๆเปิดโล่งเพื่อเข้าถึงธรรมชาติภายในบ้านเพราะว่าอย่างไลฟ์สไตล์เขาเป็นคนสูบบุหรี่จัดอยู่กันเยอะเพราะฉะนั้นต้องการโล่งๆนั่งแล้วมองได้อันนี้เป็นลักษณะของบ้านและกิจกรรมเบื้องต้นพอมาดูนะไอเดียในการออกแบบบ้านบ้านหลังนี้ครับค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยครับต้องใช้ไฟฟ้าที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็วางแผนเป็นไฟ2เฟสไปเลยเพื่อจะได้ไม่มีปัญหาต่อการ balance ไฟที่ใช้ในบ้านแต่ที่2เนี่ยพอมันใช้ไฟเยอะเราจะประหยัดค่าไฟได้ยังไงบ้างเราวางแผนเพื่อติดโซลาร์เซลล์ไปเลยครับเมื่อเราวางแผนเพื่อติดโซลาร์เซลล์เราต้องออกแบบพื้นที่ที่จะวางโซลาร์เซลล์ตั้งแต่ต้นถ้าสมมติว่าเราไม่ได้วางแผนอะไรพวกนี้ไว้พอเวลาเราอยากติดขึ้นมาจริงๆเราก็ไม่มีพื้นที่ติดพอมีโซลาร์เซลล์ลูกค้าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็จะต้องมี EV Charger ด้วยแต่ต่อมาอันนี้เป็น basic แหละของทุกบ้านที่ต้องมี LAN มี Wi-Fi มีกล้องวงจรปิด CCTV มีกันขโมยแต่ไอ้พวกอุปกรณ์ที่กันขโมยได้อาจจะต้องเป็น magnetic sensor เช่นอารมณ์แบบว่าประตูหน้าต่างที่มันปิดกันปุ๊บแล้วถ้าใครมาเปิดปั๊บแล้วมัน alert มันร้องขึ้นมาได้มี smart home and device ได้พวกนี้ครับส่วนใหญ่เวลามาก็จะมาเป็นแพ็คเดียวกันทั้งหมดเลยพอเราเริ่มจากพลังงานไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้าสื่อสารมาถึงระบบการหุงต้มอีกระบบการหุงต้มของบ้านหลังนี้ก็คือผมออกแบบให้แก๊สเนี่ยถูกติด rack ไว้นอกบ้านเราสามารถทำท่อแล้วก็ให้ rack อยู่ด้านนอกได้เวลาแก๊สหมดเราก็แค่โทรให้ร้านแก๊สเข้ามาแล้วก็มา service เฉพาะด้านนอกได้แล้วเราก็ติดตัววาล์วไว้ข้างนอกได้ซึ่งบ้านหลังนี้ก็อยากออกแบบให้ถังแก๊สอยู่ด้านนอกสะดวกสบายไม่ต้องให้คนนอกเข้าบ้านเยอะอันดับที่2คือถ้าเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินขึ้นมาถังแก๊สอยู่ด้านนอกก็ปลอดภัยกว่าด้านในบ้านหลังนี้นะครับเลือกระบบน้ำสะอาดเราก็ต้องมีถังกรองน้ำดิบที่เป็นถังไฟเบอร์มันจะมีพวกเรซินในการกรองในการตกตะกอนระบบกรองน้ำเอาไว้ใช้ทำอาหารก็เอาไว้ใช้ดื่มพวกนี้จะมีระบบเป็น full system เลยแต่บ้านหลังนี้อยู่ในเมืองไม่ต้องทำระบบสำรองน้ำพิเศษเพราะว่าระบบประปาในบ้านเราเนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่แค่มันอาจจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เราอาจจะต้องเสริมระบบน้ำสะอาดเข้ามาช่วยแค่นั้นเสร็จปุ๊บ ระบบป้องกันความร้อนบ้านหลังนี้ concern ถึงว่าเดี๋ยวเราจะไปติดโซลาร์เซลล์กัน เพราะฉะนั้นหมายแรกที่เราตั้งไว้ก็คือหลังคาเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นดาดฟ้าสูงกว่าชายคา สูงกว่าหลังคาปั้นหยาหลังคาจั่วหลังคาทั่วๆไป เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปติดโซลาร์เซลล์เพื่อให้มันง่ายต่อการขึ้นไปดูแล maintenance ที่ผมบอกแบบนี้ไม่ได้แปลว่าจะติดบนหลังคาจั่วหรือปั้นหยาไม่ได้นะมันก็ติดได้เหมือนกัน ทุกคนก็เห็นว่าหลังคาปั้นหยาก็ติดได้ แต่วิธีการติดวิธีการดูแลก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งกันความร้อนพวกนี้มันไม่ได้พูดถึงแค่หลังคาอย่างเดียว มันจะพูดถึงกระจกช่องเปิดช่องรับแสง ซึ่งบ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านที่หลังค่อนข้างใหญ่และต้องการกัน flow เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราอาจจะต้องดูเรื่องกระจกกันความร้อนฉนวนกันความร้อนใต้หลังคาด้วย ว่าจะต้องติดต้องใส่ยังไงสำหรับบ้านหลังนี้นะครับลูกค้าขับรถเองเป็นส่วนใหญ่ไม่ได้concern มาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบนซ์ BM ไม่มีมอเตอร์ไซค์แล้วก็อาจจะมีซูเปอร์คาร์บ้างรูปแบบของการจอดรถเนี่ยครับลูกค้าไม่ได้อินเรื่องการจอดรถเท่าไหร่ก็แค่ต้องการให้มันมีโรงจอดรถเท่ๆแบบเปิดพอแล้วนะครับไม่ต้องติดแอร์ไม่ได้ดื่มเหล้ากับรถไม่ได้มีกิจกรรมกับรถเพราะฉะนั้นไม่ต้องมีพื้นที่ซ่อมอาจจะมีแค่พื้นที่เก็บอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับพื้นที่สวยๆก็พอไม่ต้องมีลิฟต์จอดรถไม่ต้องมีอะไรพวกนี้เพราะหลายๆหลังนะครับที่ผมออกแบบเนี่ยลูกค้าเป็นคนรักรถมากๆมีห้องจอดรถมีห้องนั่งเล่นที่เป็นโรงจอดรถเลยสามารถ hang out กับเพื่อนๆได้เอาช่างมาจากอิตาลีแล้วก็มาทำเครื่องกันที่นี่เลยอาจจะต้องมีห้อยยกรถหรืออะไรพวกนี้ซึ่งหลังนี้ไม่ได้มีแบบนั้นรูปแบบของการจอดรถก็จะเป็นรูปแบบของทั่วๆไปอาจจะเป็นจอดแยกส่วนของตัวอาคารแยกไปเลยไม่ต้องมีอาคารเก็บรถเลยด้วยซ้ำพอมาส่วนที่2ส่วนประกอบภายนอกของอาคารในส่วนประกอบภายนอกของอาคารเนี่ยลูกค้าต้องการรั้วแบบเป็นรั้วมาตรฐานทั่วไปต้องการความปลอดภัยไม่ต้องการให้มันทึบมากแล้วก็ไม่ต้องการให้โปร่งจนข้างนอกมองเห็นพื้นที่ส่วนใหญ่ก็ต้องการเป็นพื้นที่ประเภทของสวนผสมกับ hardscape ไม่ต้องการเป็น hardscape แบบ 100% hardscape ก็คือพื้นที่แข็งๆพื้นที่ลานคอนกรีตเพราะมันจะสะท้อนความร้อนเยอะแต่ก็ไม่ต้องการสวนเยอะมากเกินไปบ้านหลังนี้ครับลูกค้าต้องการให้แบบเปิดเข้ามาปุ๊บมีโถง double volume ขึ้นไปนะมีห้องเพดานสูงอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของโถงสูง luxury ที่ลูกค้าชอบรูปแบบการทานข้าวของบ้านหลังนี้เนื่องจากไลฟ์สไตล์ของบ้านเดิมเนี่ยใช้เป็นโต๊ะกลมบ้านนี้ก็ยังใช้เป็นโต๊ะกลมอยู่ซึ่งไซส์ของโต๊ะกลมเนี่ยก็อาจจะเป็นโต๊ะที่แบบประมาณนี้ยืดหยุ่นได้ส่วนของโซนโซฟาเราก็จะนั่งออกแบบว่าเรามาเป็นแก๊งเนี่ย3แก๊งเนี่ยมาพร้อมกันไหมใช้ร่วมกันไหมถ้าใช้ไม่ถึงเราก็ไม่ต้องมีชุดโซฟาใหญ่มากขนาดนั้นหรืออาจจะมี2ชุดไปเลยเสร็จปุ๊บเจ้าของบ้านมีกิจกรรมแบบไหนทำงานที่บ้านไหมชอบอ่านหนังสือไหมซ้อมกอล์ฟเทรดหุ้นหรืออะไรแบบนี้ไหมซึ่งบ้านหลังเนี้ยเขาจะเป็น trader เนาะเขาจะเป็นอารมณ์แบบพ่อค้านะครับเพราะฉะนั้นทำงานที่บ้านเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แค่ขอแค่มีพื้นที่นั่งเล่นเยอะๆพอแล้วส่วนห้องฟิตเนสที่เนี่ยค่อนข้างใส่ใจมากก็คือลูกค้าต้องการห้องฟิตเนสที่เป็นห้องฟิตเนสแบบโล่งๆสวยๆแล้วก็สามารถเล่นได้ตลอดเวลาเครื่องฟิตเนสก็จะเป็นห้องแบบค่อนข้างใหญ่เลยใส่อุปกรณ์เนี่ยไปแน่นๆเลยก็จะเป็นแนวๆนี้เลยส่วนกิจกรรมอื่นๆเช่นสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำเนี่ยเขาก็เป็นสระว่ายน้ำที่อยู่ในบ้านเลยเป็นระบบเกลือนะครับมีสระเด็กด้วยพื้นที่สังสรรค์ที่แบบแยกวงได้ด้วยมีบาร์ค็อกเทลตรงนี้มีหมดเลยโต๊ะพูลโต๊ะเกมมีพื้นที่ดูหนังด้วย เสร็จปุ๊บนี่เราจะไปเจาะลึกๆอมห้องครัวกัน ผมเสนอไปว่าผมอยากให้เป็นครัวสแตนเลสเลย เพื่อจะได้ดูแลรักษาทำความสะอาดง่าย อาหารที่ทำเนี่ยจะเป็นอาหารจีนซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จะมีอาหารฝรั่งบ้างนิดหน่อย รูปแบบของห้องครัวเนี่ยที่จินตนาการไว้เนี่ยก็คือเป็นห้องครัวที่ค่อนข้างโปร่งแล้วก็สามารถเดินหมุนรอบได้ มีโต๊ะกลาง มีซิงค์น้ำกับเตาไฟที่ไม่ตรงกัน ลักษณะเรื่องนี้เป็นลักษณะของฮวงจุ้ยเลยด้วยซ้ำว่าฮวงจุ้ยเนี่ยไม่ต้องการให้ซิงค์น้ำและเตาไฟตรงกัน และในห้องก็จะต้องมีพื้นที่ของพื้นที่เก็บของแห้งมีตู้แช่ตู้เย็นตู้ของสดตู้ผักตู้น้ำอะไรแบบนี้ครับและรูปแบบของครัวสแตนเลสก็จะเป็นแนวๆนี้ เตาหัวฟู่เนี่ยต้องการ 2 หัวขึ้นไปเพราะเขาใช้อาหารจีนเนาะเราใช้เตาหัวฟู่เราอาจจะใช้ injection หรือเตาไฟฟ้าเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับบ้านหลังนี้เลยนะครับแล้วเราก็มี hood ซึ่งบ้านหลังนี้ครับเมื่อเจ้าของบ้านทำอาหารเองอาจจะต้องมีระบบทำอาหารที่มันสบายหน่อยอาจจะติดแอร์ช่องพัดลมช่องระบายอากาศเราก็ต้องไปสำรวจกิจกรรมภายในของในบ้านอีกว่า แต่ละครอบครัวเนี่ยนอนกี่โมง ตื่นกี่โมง การอาบน้ำอาบเป็นแบบไหน ต้องการหัวเป็นแบบ shower rain หรือต้องการแช่น้ำต้องการอะไรรายละเอียดพวกนี้ครับก็จะไปเจาะลึกเข้าไปอีก พอเราได้ข้อมูลแบบนี้เรียบร้อยเราถึงจะมาเริ่มออกแบบบ้านกัน อย่างที่บอกครับบ้านหลังนี้มีการควบคุมของการออกแบบฮวงจุ้ยเป็นหลักถูกวางว่าให้ต้องเปิดประตูในกรงกลางที่ดิน แล้วก็ส่วนครัวต้องไปไว้ฝั่งซ้ายด้านหลังมาม้าป้าอยู่ด้านซ้ายด้านหน้า ลูกชายต้องอยู่ด้านขวา ส่วน service ต้องดูขวาบน แบบนี้ถูกวางเบื้องต้นมาประมาณนี้ พอเราทำเรื่องนี้เสร็จเรียบร้อยให้ดูว่า reference ของบ้านเนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณไหน อันนี้คือรูปที่ลูกค้าส่งมากับที่เราหามาผสมผสมกันว่าเขาชอบบ้านชอบพื้นที่ตรงนี้ชอบพื้นที่นั่งเล่นแบบนี้ชอบหลังคาแบบนี้อะไรแบบนี้ครับแล้วพอนี่อย่างเช่นของสะสมของลูกค้าต้องการเป็นแบบตุ๊กตาแบบนี้นะครับต้องการวางแบบนี้ห้องรับแขกแสงไฟสีที่จะใช้ขอเป็นสีโทนนี้ที่เราทำแบบนี้ครับเพื่อเราจะได้จูน character ของลูกค้าได้ก่อนว่าสิ่งที่เรามองกับสิ่งที่ลูกค้ามองเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันแต่ถ้าสมมติเราไม่มีภาพตัวอย่างมาเราอาจจะไปจินตนาการคนละแบบกันแล้วก็ทำให้เราเนี่ยทำแล้วไม่โดนลูกค้า พอเราได้ mood แต่ละรูปแบบเสร็จปุ๊บมันก็จะมีพื้นที่ว่าพื้นที่บ้านหลังนี้ครับใน option เนี้ยชั้นที่1เนี่ยจะมีพื้นที่ประมาณ 955 ตารางเมตร พื้นที่ชั้น 2 ก็มี 500 กว่า พื้นที่ชั้น 3 ก็มี 200 กว่ารวมๆเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 1,800 ตารางเมตรสำหรับบ้านที่อยู่กัน 12 คนพอเราทำทั้งหมดเสร็จปุ๊บลูกค้าก็จะมานั่งวิเคราะห์กันว่ารูปแบบแบบไหนเนี่ยเหมาะกับฟังก์ชันเขาบ้างแต่ละอันเนี่ยครับเราก็จะประเมินไว้ สมมุติว่าถ้าเป็นแบบนี้ก้อน mass ของอาคารเนี่ยจะออกมาเป็นแบบนี้เนาะรวมกันเป็นพื้นที่เท่าไหร่ซึ่งถ้าเป็นแบบ option แรกเนี่ยราคาเนี่ยที่มันจะเป็นไปได้เนี่ยมันเป็นไปได้ตั้งแต่ 45 ล้านไปจนถึง 72 ล้านเลยนะซึ่งขึ้นอยู่กับรูปแบบของการใช้วัสดุในแต่ละอัน เราไม่สามารถพูดได้นะวันนี้ว่าราคาบ้านลูกค้าจะอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่แต่เราอยากประเมินไว้เบื้องต้นเลยว่าราคาเนี่ยมันไปได้ถึงเท่านี้เลยนะเป็นแบบบ้านหนึ่งหลังเป็นบ้านสองหลังได้เลยอะราคาขึ้นไปอีก 100% ได้เลย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ balance แค่ไหน และวิธีการ balance ของเราก็คือ เราจะมานั่งเลือกว่าพื้นที่ตรงไหนเป็นพื้นที่จำเป็น เราจะใช้ของแค่จำเป็นเท่านั้น เช่นห้องนั่งเล่นเราอาจจะใช้เป็นชุดอลูมิเนียมที่มัน high profile เป็นพิเศษ เพราะว่าเราใช้มันทุกวันเราอยู่กับมันทุกวันเราอาจจะลงทุนตรงนี้หน่อย แต่ถ้าห้องเก็บของเราอาจจะ drop ราคาตรงนี้ลงไปใช้เป็นแบบธรรมดาได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเดี๋ยวเราไปเลือกสเปคเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับพื้นที่ประเมินต่อตารางเมตรเนี่ยเรายึดเป็นสรณะไม่ได้เลย เรายึดเป็น guideline ได้ แต่เราก็จะวางแผนได้ บอกไว้เลยว่าถ้าราคาไปเท่านี้ลูกค้ารับได้ไหม ถ้ารับไม่ได้อยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าอยู่ที่ตัวเลขที่รับได้แล้วก็มาลดพื้นที่ตารางเมตรลง เพื่อให้มันออกแบบและให้มัน smooth ไปได้ ซึ่งแบบนี้เราเข้ามาปุ๊บเราจะจอดรถด้านข้าง แล้วก็ประตูตรงกลางเนี่ยจะเป็นประตูที่เป็นบานเปิดเข้าประตูฮวงจุ้ยประตูเข้าบ้านหลักเดินเข้ามาเปิดเข้ามาปุ๊บก็จะเจอห้องนั่งเล่นของป้า ตรงนี้จะเป็นลานตรงกลางที่สามารถเชื่อมกันได้ ระหว่างห้องนั่งเล่นมาห้องเพื่อนและตรงกลางสามารถกระโดดน้ำได้